ท่ามกลางสถานการณ์ที่มีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า จำนวนมากกระจายไปทั่วประเทศ บริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือ โอ อาร์ ได้เข้าไปมีบทบาทในการสนับสนุนโครงการ Primary Care Hub คอม โควิด สิบเก้า เอฟ เอ็ม Co-Care ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างพริบตาคลินิกของสถาบันเพื่อการวิจัยและนวัตกรรมด้าน เอช ไอ วี โดยการสนับสนุนจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและราชวิทยาลัยแพทยเวชศาสตร์ครอบครัวแห่งประเทศไทย ซึ่งปัจจุบันมีผู้ป่วยอยู่ในความดูแลของโครงการนี้กว่า สองหมื่น ราย
ผมนายแพทย์พงษ์ธรเกียรติดำรงวงศ์นะครับก็เป็นหนึ่งในแพทย์อาสาที่มาทำโครงการในการดูแลผู้ป่วยที่บ้านนะครับหรือที่เราเรียกรู้จักกันว่าโปรแกรม Home Isolation นะครับซึ่งในโครงการนี้เนี่ยเราได้รับการสนับสนุนจากสปสช.และก็กระทรวงสาธารณสุขนะครับโดยที่เรามีแพทย์จิตอาสานะครับจำนวนกว่า หนึ่งพัน คนนะครับมีพยาบาลจิตอาสาทันตแพทย์จิตอาสานะครับรวมถึงบุคลากรการแพทย์อื่นๆที่มาเข้ามาร่วมงานนะครับ
โอ อาร์ จัดพื้นที่ในสถานีบริการน้ำมัน พี ที ที สเตชั่น ในกรุงเทพปริมณฑลและจังหวัดใกล้เคียงจำนวน สิบเจ็ด แห่ง เป็นจุดกระจายยาเพื่อช่วยให้ผู้ป่วยเข้าถึงยาได้อย่างทั่วถึงและรวดเร็วยิ่งขึ้น นอกจากนี้ โอ อาร์ ยังมอบบัตรน้ำมัน พี ที ที สเตชั่น Privilege Card มูลค่า สองแสนเจ็ดหมื่น บาท เพื่อสนับสนุนดำเนินงานของไรเดอร์อาสาสมัคร จากบริษัทดิจิทัลอีรากรุ๊ปที่รับส่งยาให้กับผู้ป่วยการจัดตั้งจุดกระจายยาในครั้งนี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของโครงการส่งกำลังใจสู้ไปด้วยกัน โออาร์ Stay Strong Together ซึ่ง โอ อาร์ ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อช่วยเหลือหน่วยงานและชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ในหลากหลายรูปแบบ ร่วมส่งกำลังใจให้ทุกคนสามารถก้าวต่อไปได้ท่ามกลางสถานการณ์วิกฤตในครั้งนี้ไปด้วยกัน